สวัสดีค่ะทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนชาวไทยเพื่อนชาวยูทูบทั่วโลกนะคะฮัลโหลเอฟริวันวันนี้พามาเที่ยวชมสวนสุขภาพค่ะวันนี้มาเดินออกกำลังกายเดี๋ยวนี้สวนสุขภาพมีแต่ฝรัง่งต่างชาติเยอะมากค่ะอยู่เมืองไทยสบาย ออกกำลังกายฟรีมีที่เล่นท,ที่เที่ยวอากาศดีๆสะดวกสบายต่างชาติมาอยู่จนจนเป็นบ้านตัวเองแล้วเยอะมากเดินกันสะดวกสบายเลยค่ะไม่ต้องเสียงเงินเหมือนอยู่บ้านเขา เดินไปยิ่ง่้ายิ่งยิ่งบรรยากาศดีค่ะวันนี้พามาชมสวนมารีเล็กกันค่ะทุกคนมาชมอีกบรรยากาศหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆค่ะจะมีบรรยากาศตอนข้าๆค่ะอากาศดีมากค่ะตอนข้าสวยมากค่ะข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากด like, กดไลค์กดซับสไครนะคะแล้วอย่าลืมเมนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา ชมสวนไปด้วยกันค่ะชมบรรยากาศดีๆไปด้วยกันค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันตลอดทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ